สาม
สวัสดีค่ะพบกับเรามะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เรากลับมาจาก การไปเที่ยวเรากลับมาแล้วก็มาเจออันนี้ ไปรษณีย์มาส่ง ไว้หน้าบ้านนะคะเราสั่งไว้ก่อนที่เราจะไปเนาะมันก็เป็น แกะก่อนชาบู อันนี้อะไร
สายแคมปิ้งครับห้าม ห้ามพลาดครับ
เป็นถ้วยร้อนเป็นมาล่าเป็นรสมาล่าเนาะเป็นมาม่ากึ่งมามี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
โดยที่ว่าไม่ต้องต้มน้ำให้ยุ่งยากเอาไว้เวลาไปแคมปิ้งได้ไปออกเต็นท์เนาะเพียงแค่ใส่น้ำไปแล้วมันก็จะร้อน
ไม่ต้อง
เรามาลองดูกัน เราสั่งมา ถ้วยละสามสิบห้าบาทสามถ้วยร้อยเนาะรวมค่าส่งอีก ยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าเก็บปลายทางค่าส่งสามสิบเก้าบาทเป็นสามถ้วยร้อยสามสิบเก้าบาทมีสองรสชาติ มีรสชาบูกับรสมาล่าอันนี้เราจะทำรสมาล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย
วันนี้เราจะใส่หมู ดูซิว่ามันจะสุกป่ะ
นี่เขาบอกว่าจะมีแยกชิ้นส่วนเป็นอันนี้เป็นซองถุงร้อน ที่ใส่น้ำจะร้อนอันนี้เป็น มาม่า เป็นบะหมี่เนาะไม่ใช่มาม่าเนาะเดี๋ยวอ่านวิธีทำแป๊บหนึ่งเนาะ บอกว่าขั้นตอนแรกให้แยกถ้วยออกมา อันนี้สองฉีกซองก็คือฉีกซองตัวนี้ ใส่ลงไปในถ้วยอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ฉีกเครื่องปรุงอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอาใส่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็จะกินได้เลย เขาบอกว่าถ้วยนี้ก็จะร้อนต่อ เหมือนเหมือนเหมือนหม้อชาบูเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำดู เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราขอ ใส่หมูก่อน เดี๋ยวเราจะทำให้คุณอ้วนกินนะคะเพราะเราไม่ได้กินเนาะ เราใส่หมูหน่อยเดียวก่อนเนาะเผื่อมันไม่สุก
อืมไม่เยอะเดี๋ยวหมู
แค่นี้พอ เขาให้มาชิมเส้นไม่ได้ให้มาชิมหมู
อืมพอพอ
เดี๋ยวเราเตรียมอันนี้ก่อนเรากลัวว่าเราจะทำไม่ทันเนาะเพราะเรามือใหม่หัดทำ ก็เอากรรไกรตัด อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะมือเราสะอาดเราล้างแล้ว
ก็เรากินเอง
เอ้ยตัวยุ่งมาแล้วไม่ต้องมารีวิวนั่งเฉยๆ
หมูหมูหมู
นั่งเฉยๆเลย ไม่ต้องมาช่วย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงเฉยๆ
มานี่
ไป เดี๋ยวค่อยมา
อุ้ม
เราก็จะใส่ผงไว้ก่อน
อยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วมกับเขา
ก็ก็สายแคมป์มันได้เว้ย
อันนี้เขาให้ใส่น้ำเยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้
โดด
เราก็ใส่น้ำไป ไว้ ไว้เนาะอ๋อ เรามารีบทำกัน
นอนนอนนอน เออนอน เออดูดิเออดูดิ นั่งเฉยนั่งเฉยดู
เราก็ใส่ซองนี้เป็นซองร้อนเนาะ
เออ
เราก็ใส่ ใส่เข้าไป แล้วเขาให้ใส่น้ำ
เหมือนแก๊สเลย
ใส่น้ำเยอะไหมเอ่ย เราก็ไม่รู้เนาะ ลองดู
เหมือนผงแก๊สเลย
ไม่เหรอ
เราไม่เคย
แล้วมันก็จะร้อนเดือด
เออไม่งี้เหรอ
เออนี่แหละคือแก๊สละ
โอ้โห ว้า
แล้วต้องปิดฝา
<laughs> ต้องปิดฝาวะ อ๋อมีรูระบายต้องปิดฝา
เราไม่เคยทำเนาะอันนี้ครั้งแรกเนาะ แล้วก็รอ
ไอ้ไว้ตกใจ
ผงแก๊ส
รอ
เออน่าใช่อ่ะ
ประมาณสิบนาที เดี๋ยวเรา ขอต้มไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราตัดมาตอนเสร็จเลยนะคะ
อ่ะ
อย่าง
อ่ะ
แน่
ผง
อือหือ นี่ครับ นี่ครับใส่แคมป์ไม่ควรพลาดครับ ถ้าเราไม่มีเตาแก๊สไม่มีไฟไม่มีอะไรพก อันนี้ไปกล่องเดียวกับน้ำครับใช้ได้เลยครับผม
เราเติมน้ำอันนี้หน่อย
ฮะเติมไหม อ่ะ
นี่นะคะนักชิมนั่งเฝ้าเลยค่ะ รอดูว่าเมื่อไหร่จะกินได้สักที รอชิมอยู่ ใช่ไหมหนู อันนี้ก็สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดู แต่ข้างๆยังร้อนนี่เราเห็นมีควันขึ้นไหมกุ้งอุ๋งอุ๋งเลยเนี่ย เรามาเปิดดูกันเลยโอ้โห
อือหื อสุกแล้วครับ
สุกนะคะร้อนเลย เราลองคนสิสุกไหม
ไอ้รสมาล่าใช่ไหม
อันนี้รสหม่าล่านะคะ
อือหือ
โอ้หมูก็สุกด้วยแต่อันนี้ข้างล่างมันก็ยังร้อนอยู่นะคะเขาบอกว่า ถึง มันจะไม่เดือดแล้วแต่มันก็ยังคงความร้อนอยู่เหมือนหม้อชาบูอะค่ะ โอเคหมูก็สุกก็ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวให้คนชิมลองชิมหมูสุกไหม
โอเค เป็นที่เรียบร้อย
เป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราให้คนชิมลองชิมสิ เดี๋ยว
นั่นนั่นหาย
ร้อนนะ
อือหือ
หมูสุกไหม
ตกอืม
ร้อนไหม
ร้อนเลย
โอเคเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เขาไปเรารีวิวกันแค่นี้ เดี๋ยวเบื้องหลังให้เขาไปกินกันเนาะ เพราะเราไม่ได้กิน
ฝากกดติดตามนะครับ
ถ้าไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย